สนับสนุน Speak Out ช่วงที่หนึ่ง นิสสันอเมร่า เอ ไอ เอส ชีวิตในแบบคุณ งานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่จังหวัดเชียงใหม่ ผงซักฟอกเป่าซิลเวอร์นาโนลดกลิ่นอับไม่ง้อแดด โออิชิกรีนทีมีโออิชิชีวิตโอจัง โรซ่าพร้อมกับข้าวพร้อมอร่อยง่ายมาก
เออคุณแม่บ้านคะนั่งนานแล้วค่ะอยากได้น้ำดื่มสักหน่อยมีไหมคะ
คุณครับ
เอาด้วยไหมล่ะโกโก้ไหม
เขาไม่ใช่แม่บ้านเสิร์ฟน้ำเขาเป็นแม่บ้านเก็บขยะครับ
เออ อ๋อ
มีขยะอะไรให้เก็บไหมคะ นี่มาสมัครงานใช่ไหม
ใช่
ใช่
มา
ครับ
ค่ะ
สมัครงานต้องมาสมัครงานกับฝ่ายอะไร
สวัสอ๋อ
โอ้ย
สวัสดีครับพี่รปภ
ไม่ใช่ยามหญิงไม่ใช่ยามหญิงคุณดูชุดก็รู้แล้วว่าเป็นฝ่ายเพอเพอ
Per per
อ๋อ
เพอเพอ
อ๋อรู้แล้วครับสวัสดีครับพี่ใช่ฝ่าย Personal ใช่ไหมครับ
อ๋อ personal สวัสดีค่ะ
ถ้าต้องการ personal ต้องการส่วนตัวเดี๋ยวจะจัดห้องส่วนตัวไว้ทางนี้ค่ะ
ได้ครับ
เฮ้ยไม่ต้องได้ครับสินี่ถ้าฝ่ายบุคคลใช่ไหมคะน้องหมายถึง
ฝ่ายบุคคลใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
personnel
อ๋อ
personnel ถ้า
อ๋อ
personal
personal
personnel
อืม
คือส่วนตัวนะคะ
อ๋อ
ฝ่ายบุคคลเนี่ยอาจจะเรียกว่า human resources ได้อีก เอช อาร์
อ๋อ
คือพี่เองอ่ะฮะ
ที่แท้พี่ก็เป็นฝ่ายบุคคลอุ้ย
โอ้ยงั้น
พวกเรากราบสวัสดีแทบเท้าเลยคร่ับ
สวัสดีค่ะคุณพี
สุภาพจังเลยกราบแทบเท้าพี่เลยเฮ้
สวัสดีครับ
นี่ไม่ใช่เท้านี่หน้าค่ะคุณ
คือวันนี้พวกเราจะมา Job Interview
เอ๊ะ
เฮ้ย
Job Interview คร
ค่ะ
โอเคมาสัมภาษณ์งานนะคะ
ับ ใช่
ค่ะ
job interview ค่ะ
ครับเป็นเด็กเนิร์ดครับ
อือฮึ เอ๊ะมันได้เวลาแล้วนะเพื่อนอีกคนหนึ่งก็ยังไม่มานะทำไมเนี่ยฮะ
เออ ยังไม่เห็นเลยค่ะ
นักร้องที่ไหนป่ะครับ
ผมผมพร้อมแล้วครับผมมาแล้วครับผมพร้อมสัมภาษณ์แล้ว
ติดนักร้องเหรอ
ฮะ
ครับ ผมพร้อมสัมภาษณ์แล้วครับ
เนี่ยเขามาสายใส่เขาไปติดนักร้องดูโอนิวจิ๋วแน่เลย
ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม
เออ
ฉันมีสิทธิ์จะรักไม่ผิดใช่ไหม
ผมเรียกว่าผมเป็นติ่งนิวจิ๋วเลยก็ได้ครับ
อ๋อเป็นแฟนคลับจิ๋ว
แต่ผมพร้อมสัมภาษณ์แล้วครับ
หนูหนูคะพี่อยู่นี่
โอ้
โอ๊ยการมาสัมภาษณ์งานเนี่ยเธอจะต้องมีความพร้อมก่อนนะคะ you have to be prompt
พร้อมมากเลยครับถ้าพร้อมมากก็ไปสัมภาษณ์กันเลยไหมครับลุยครับผม
ค่ะค่ะ คุณ
ว้า
ไม่ใค่ะ คือแบบ you have to be punctual หรือว่า
อ่าฮะ
you have to be on time คุณต้องมาให้ตรงเวลา
คนอย่างผมเนี่ย
ทำไมครับ
ใหญ่นะครับ
ว้าว
ผมเนี่ยเส้นสายใหญ่มาก
โอ
อ๋อเส้นสายใหญ
อุ๊ยตาย
I have
้
่
connection
You can pull the string ใช่ไหม
ฮะ
อุ้ย
สติงไม่อยากเชื่อเลยเป๊ก
อุ้ย
โอ้ยนั่นดิ
ดูสิผู้ชายสมัยเนี้ยใส่จีสติงด้วยอ่ะ
ก็ใช่ครับต้องตอนนี้ถ้าเป็นเทรนด์จริงๆเนี่ยนะครับ น่าจะเป็นแบบลายลูกไม้ด้วยนะครับ
นี่ไงอุ้ย
มันจะแบบเบาบางดี ไม่ใช่ครับผม pull the string เนี่ยหมายถึงว่าเราจะทำงานแล้วเราก็ต้องสามารถใช้เส้นสายได้แบบนี้ครับ
โอ้ปล่อยเส้นมาดึง โอ้แล้วก็ดึงชักใย
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้
แบบนี้ไงแล้วก็จะเกิด
อะไรอ่ะ
I have connection แบบนี้
มี
อืม
ครับ
สายใย
เมื่อกี้เขาทำอะไรเขาชวนกันไปภูกระดึงเหรอ
ไม่ใช่เขามีสายใย
เขาดึงเส้นเขามี
ครับ
ไหนลอง
อ๋อ
pull the string
ดูซิ
อ๋อนี่คืออะไร
เฮ้ย ไม่ได้ มาทางนี้
โอ้ยโอ้ย
พูดจริง
ดึงสายใย
มาลองมั้ง
อ่า นี่แหละครับ
ดึงมัน
ดึงเส้นสายปั๊บมีเส้นสาย pull the string มานี่ มานี่ มานี่
โอ๊ยเอาอย่างนี้ไม่ว่าจะเส้นใหญ่อะไรก็ตามมันก็เป็นเรื่องของคุณ แต่สิ่งที่ฉันต้องการตอนนี้คือว่าไหน ซี วี ของคุณ
อ๋อ ดิฉันมีค่ะ ซี อาร์ วี ตอนนี้จอดอยู่ที่ลานจอดรถค่ะ
งั้นเอากุญแจนะคะ ไปเปิดล็อกนะคะ แล้วก็ขับออกไปเฮ้
นี่ครับ
ฉันไม่ได้พูด R ออกมาเลยนะคะ
แล้วมันคืออะไรคะ
ฉันพูดถึงซี วี นะคะ
ซี วี
ซี วี Curriculum Vitae
ใช่แล้วครับทุกคน ซี วี คือ curriculum vitae curriculum vitae หรือว่า resume คือประวัติส่วนตัวนั่นแหละครับ
ส่วนตัวครับเอามา
อ๋อ ประวัติส่วนตัว
ครับสรุปคนคนนี้ก็คือ
พร้อมค่ะ
the candidate ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็คือผู้เข้าสมัครทั้ง
candidates
สาม คนที่ผ่านเข้ารอบมานะคะ
อ๋อผู้เข้าสมัครที่ผ่านเข้ารอบมาแสดงว่าคน สาม คนนี้ก็จะต้องมีนะครับ โอ้ you're qualified นะครับผม
อือฮึ
qualified ก็คือมีคุณสมบัติพร้อมเลยทีเดียวนะครับแต่
ค่ะ
ครับ
คุณสมบัติแรกเลยนะครับก็คือโทษนะครับ
อะไรครับ
ผมมายืนตั้งนานแล้ว คุณจะไม่ไหว้ผมหน่อยละครับโอ้เด็กสมัยนี้ไม่
ฮะ
พี่
ทักทายไม่ครับ
พี่ครับวันนี้พี่ไม่ได้ห่มเหลืองมาจะให้พวกผมไหว้ทำไมครับ
เขาไม่ได้หมายถึงว่าเขาเป็นพระค่ะเขาเป็น
ใช่ครับเฮ้
chairman ค่ะ
อุ้ยแชร์
ฮะ
ฮะ
แชร์ดีเลยค่ะดีเลยอุ้ยชอบอยากสนิทรบกวนขอสักสามสี่มือได้ไหมคะ
นี่ โอ้นี่ครับที่จริงนะครับมือละสี่พันจะเปียร์คนแรกเลยไหมครับ
ค่ะ โอ้ยอยากเปียร์คนแรกเลยค่ะดอกเยอะแต่ว่าสู้
จะบ้าแล้วครับ นี่ chairman ไม่ได้เป็นคนมาเก็บค่าแชร์อย่างนั้น
ฮะ
chairman คือผมคือประธานบริษัทแห่งนี้
เออ
ฮะนี่ประธานบริษัท
ประธานบริษัทอุ้ย
ครับ
ไม่งั้นไหว้ก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านประธานสวัสดีค่ะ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 สวัสดี
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ นะครับ
สามคนนี้ใครจะได้งาน ช่วงหน้าห้ามพลาด
คุณจ๊อบคะ ถ้าใช้กระดาษ reuse ได้เนี่ยก็ใช้นะคะ เพราะว่ายิ่งใช้กระดาษมากนะ ก็ต้องตัดต้นไม้มากค่ะ รู้ไหมคะว่าทุกวันนี้เนี่ยอากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนี่เขาเรียกว่า season change ใช่ไหมครับ
นั่นมันชื่อหนังค่ะ ความหมายเนี่ยคือ climate change ค่ะ
โอ้โห
คะ
พูดแล้วเสียวเลยครับ คุณครับ
ค่ะ
climate มันจุดสุดยอด ต้องเป็น climate change สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงแต่จะบอกนะครับว่า the impact of climate change on ASEAN เพราะทุกวันนี้นะครับ ประชากรอาเซียนนะครับ ห้าร้อย ล้านคนนะครับ จาก หกร้อยยี่สิบ ล้านคนเนี่ยพักอาศัยอยู่ในบริเวณชายฝั่งทะเล แล้วทุกวันนี้นะครับผมปัญหาระดับน้ำทะเลนะครับสูงขึ้นเนี่ยก็ส่งผลกระทบนะครับกับชีวิตพวกเขาเยอะมาก
คุณจ๊อบอาจจะยังไม่เห็นภาพจำตอนน้ำท่วมปี สองห้าห้าสี่ ได้ไหมคะ
อืม
โหยคนเดือดร้อนทั้งบางอะค่ะ
ใช่
และผลกระทบเศรษฐกิจที่โดนมากที่สุดเลยนะคะนั่นคือการประมงค่ะ เพราะว่าระบบนิเวศเสียหาย พังทลายมันลายสิ้นไปหมดเลยอะค่ะ
โอ้โหผมแค่ถ่ายเอกสารแค่ใบเดียวนี่มันมีผลกระทบกว้างขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย
ค่ะ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
Chris Delivery.